เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเครื่องนะครับเอาหัวรถไถออกครับจะเอารถไถแทรกเตอร์เสียบเข้านะครับจะรื้อเครื่องลงครับ ถอดแท่นเครื่องออกครับถอดมูเล่ข้างหน้าออกครับผม แล้วก็ใส่สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ใส่หน้าแปลนนะครับ เราจะขึ้นตรงกลางกลางเครื่องนะครับ หนึ่งครับตัวนี้ครับแม่แรงครับไว้ปรับนะครับความสูงต่ำนะครับของรถไถนะ สองนะครับเพื่อจะเอาขา ตั้งขึ้นด้วยนะครับก็โยกขึ้นไปเลยครับ โอเค ครับก็ดูครับเข้ามาได้ไหม สูงต่ำนะครับก็ดูครับแล้วแต่รถนะครับก็ขยับเขาครับผมอ่าเข้าได้สบายถอยเข้ามาครับ เสียบลงครับผมอ่าต่อมาครับ อ่าโอเค ขาตั้งนะครับหมุนออกได้เลยครับมันมีแกนให้อยู่นะหมุนออกเลย เรา ยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางยกสุดก่อนนะ มันจะมีสองตัวใช่ไหมครับไอตัวที่อยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวเอาใส่นี่ไว้นะครับ อ่าใส่ไว้ อีกตัวหนึ่งครับขันขาขึ้นสุดเลยนะครับ เลื่อนขาขึ้นมาสุดเลยครับ นะครับก็ขันเข้าไปครับ อ่า ก็เสร็จแล้วครับก็เอาแม่แรงลงครับ แม่แรงลง นะครับคันนี้ก็จะขับเคลื่อนย้ายได้ครับอ่าแขวนประจำที่ไว้ อ่าไอเหล็กนั่นดีอ่ะ นะครับอ่าเดี๋ยวใส่เพลา พี วี โอ นะ ครับวิธีการใส่เพลา พี โอ ครับ อะไรครับใส่ตัวรถไถแทรกเตอร์นะครับ กดนะครับดัน ถอยหลังอ่าโอเคดังเป๊ะคือใช้ได้ครับ กับรถไถแทรกเตอร์ครับ ก็อันนี้ไม่เกี่ยวว่าหมุนตามเองนะนะครับดันเข้าไปครับถอยหลังเป๊ะ ใช้ได้แล้วครับตัวนี้อ่ะขึ้นไป ใส่เกียร์ต่ำนะครับ แล้วลองปั่นดูไอ้เพิ่งตบนี้ก่อน ตบนี้เข้าเกียร์ข้างดันข้างในครับมันจะเป็นเกียร์ช้านะครับอ้าว ปั่น เอาเป็นหนึ่งหนึ่งทั้งหมดนะครับ อ่าอันนี้ครับปั่นได้ครับอ้าวครับ เดินหน้า เดินหน้าไป นะครับไปเลยค่อยๆไปนะครับมา สามารถขับเดินหน้าถอยหลังปั่นไปด้วยได้นะครับ ไป อ่า พอพอถอยหลังกลับมาเทสให้ดูแค่นั้นพอ แต่ถ้าจะขับ ถ้าขับทางไกลๆนะ ปลดเกียร์ปั่นออกก่อนถอยหลังมา ใครอยากให้ขับไปไกลๆครับแนะนำครับว่าอ่าอย่าเลี้ยวหักโค้งนะครับเดี๋ยวผมจะส่งตัว ห้า คิว ให้ดูนะ โอเคเอาลงจอดแป๊บนึง นะครับถ้าเราทำการปั่นเครื่องอยู่ครับตรงนี้ฟางมันมีของเยอะนะ อืม นี่นะครับของเต็มเลยหกก้อนนะครับนี่ปั่นไปยี่สิบนาทีแล้วเราเปลี่ยนนะครับเพื่อจะมาปั่นอีก อ่ายี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับ แนะนำนะครับถ้าเราจะทำงานนะครับให้เอาขาตั้งลงมาครับ อ่าเอาขาตั้งลงมา ให้อยู่ที่รูมันแตะๆพื้นครับเพราะมันจะป้องกันการบิดการโยกของเครื่องนะครับ เราก็ดูรูไหนมันใกล้พื้นใส่ได้ครับก็ใส่ไปครับ สูงไปไหมลงอีรูได้เปล่าอีรูไม่ได้เหรอ ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะไม่ได้ก็รูนะเนี่ยขึ้นไป รูที่สามครับ ตอนจะปั่นงานหนักนะครับ ให้เอาลงไปที่พื้นนะ ไขให้แน่นครับผม อ่ะเริ่มการปั่นได้เลย เดี๋ยวสังเกตเครื่องทำงานนะครับ ที่เราให้ขาลงเพราะอะไรนะครับผม นะครับเครื่องมันจะโยกเยกครับ มันก็จะเอาขาเนี่ยมันจะทำให้ไม่พลิกนะครับผม อ่าตอนนี้ เวลาอ่าสิบห้านาฬิกานะครับผมเดี๋ยวจะปั่นไปประมาณยี่สิบนาทีนะจะมาดูความละเอียดกันครับตอนแรกเราปั่นไปยี่สิบนาทีแล้วนะครับผม ถ้าสังเกตนะครับถ้าเราใช้หัวรถไถ เดินตามครับเครื่องจะตั้งฟันตั้งเลยนะสิบสี่แรงแต่ทีพอมาใช้รถไถแทรกเตอร์ครับทำงานเสียงก็จะนิ่มเลยนะครับผม กำลังมันต่างกันนะครับผมตัวนี้ นะครับแล้วรอบนะครับมันก็จะช้านะครับ มันก็จะไม่หกนะครับผม ปล่อยไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราผ่านมาอีกสักยี่สิบนาทีเรามาดูครับว่า อ่าใช้ตัวนี้ปั่นอีกยี่สิบนาทีผลงานออกมาขนาดไหนครับตอนนี้ก็จะมีความยาวอยู่นะครับเป็นก้อนๆอยู่แล้วก็ความยาวประมาณหนึ่งคืบนะ ครับทำงานนิ่มเลยครับใช้หัวรถเอ่อรถไถแทรกเตอร์นะครับ เราต้องการรอบช้านะครับผมในการทำงานนะเราอยากให้ใช้เครื่องอ่าตัวใหญ่ๆนะครับ อ่าครับเดี๋ยวเราจะเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ เร่งเลย ครับอีกยี่สิบนาทีเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะ ครับนี่เราปั่นมาประมาณสี่สิบนาทีแล้วครับโดยใช้เครื่องนะครับปั่นมายี่สิบนะครับแล้วก็ใช้รถไถแทรกเตอร์นะครับผมปั่นมาอีกยี่สิบนาทีนะครับ ครับความละเอียดก็ ประมาณหนึ่งคืบ เริ่มยุ่ยไม่ค่อยเป็นก้อนเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นสักประมาณอีกยี่สิบนาทีครับเป็นหนึ่งชั่วโมงนะ นะครับแล้วค่อยเปิดออกนะครับ นะครับการยุ่ยของมันนะครับ และตอนนี้ครับก็ควรจะใส่อาหารข้นได้แล้วนะครับผม สังเกตนะครับไอตัวล็อกนะครับของมันจะมาติดตรงนี้ตลอดนะ นะครับ ยี่สิบนาทีแล้วกันนะครับให้ครบหนึ่งชั่วโมงค่อยเปิดออกนะครับ ครับนี่ก็ปั่นมาห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับผม ก็น่าจะใช้ได้แล้วครับผมก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ มาดูความละเอียดกันนะครับ ก็ตอนนี้ครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับความละเอียดนะครับผม โอเคครับตอนออกนะครับแนะนำให้เปิดรอบช้านะครับ แล้วก็เปิดประตูออกได้เลย อย่าเพิ่งนะ ครับของก็จะค่อยๆออกมานะครับ เลย ต้องเอามือโกยช่วยหน่อยก็จะดีครับโกยช่วยหน่อย นะครับ หรือปลดข้างหลังครับต้องปลดข้างหลังออกก่อนครับมันของจะได้มันจะไม่คานะ นะครับต้องปลดข้างหลังออกก่อนด้วยนะครับของจะได้ไม่คาขัดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเปิดนะครับต้องปลดตัวหลังออกเลย ครับโอเคครับอันนี้ของมันจะหมุนโฟนะครับ ครับตอนออกมันจะมีการติดอะไรก็ช่วยโกยนิดนึงนะครับผม แล้วแต่จังหวะเครื่องเลยครับตอนนี้ เอาครับตอนนี้หมด หมดในถังแล้วนะครับ เดี๋ยว นะครับตอนที่มันคาไปงี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับ หนึ่งนะครับผม อ่ากดเกียร์ข้างบนก่อนครับ เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์นะครับอ่า ตบเกียร์ครับเป็นเกียร์เร็วนะครับโยกออกมาข้างนอก นี่ครับโยกออกมาข้างนอกนะครับ อย่าเพิ่งนะ นะครับแล้วก็เร่งเครื่องนะครับ อ้าวเร่งเครื่อง อีก เอาเบา พอปล่อยรอบเสมอเสมอ อย่าเพิ่งดับปล่อยรอบเสมอ ปล่อยหมุนเสมอ นะครับก็จะสลัดออกจากนี่แหละครับ ก็รอให้มันหมดถังครับ เดี๋ยวมันจะมีติดข้างล่างอีกนิดนึงครับเดี๋ยวเราก็ค่อยเร่งตอนจบอีกทีนะครับ นี่คือรอบเร็วครับจะปั่นรอบเร็วไม่ได้นะ อ้าวเร่งอีกทีนึง โอเคนะครับ เรียบร้อยครับผม อ่าพอดับ นะครับก็จบนะครับผมกับการทำงานนะครับผม ผลงานก็ประมาณนี้นะครับออกมา ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ ผลงานออกมาของมันนะครับ ก็จะมาออกมาครับประมาณ อ่าห้าถึงสิบเซนนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับส่วนจะใช้รถไถแทรกเตอร์หรือใช้อะไรก็มาดูกันอีกทีนะครับของลูกค้าที่จะ การติดตั้งนะครับ ครับก็จบไปแล้วครับกับการสาธิตนะครับผมเครื่อง TMR ขนาดสามคิวสามระบบนะครับสามารถใช้รถไถแทรกเตอร์ได้ใช้หัวรถไถเดินตามได้ครับนี่ครับคือผลงานของมันครับ กับความละเอียดครับใช้เวลาปั่นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนเราออกนะครับมันก็จะมีการพันมั่งก็เอามือช่วยนิดนึงนะครับผม ตัวนี้เราจะส่งไปที่ประเทศลาวครับถ้าติดอ่าถ้าใครสนใจครับสามารถติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด เก้านะครับหก หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ดครับส่วนนี้คนกราบลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับ